วชายแดนตลอดแนวคือกลุ่มกะเหรี่ยง PC นี่นะครับเป็นผู้ซึ่งเป็นคอยอยู่ตรงกลางที่จะคอยปกป้องปัญหาต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นและทำไมเราถึงจะ ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป
ครับ
ผมต้องการแค่นี้และผมทราบมาว่า ทางกองทัพภาค3นะซึ่งมีพลโทวันทิพย์ว่องไวเป็นแม่ทัพอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้จัดระบบในการทำงานในการบริการจัดการต่างๆในแถบชายแดนอย่างดีในขณะนี้
ครับ
ผมหวังไปอย่างยิ่งว่าการบริหารงานการจัดการของกองทัพภาค3คือพลโทวันทิพย์ว่องไวเนี่ยจะช่วยดำเนินการให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายไปอย่างดีและก็ช่วยกันในการที่จะ นำไปสู่เส้นทางสันติภาพที่ถาวรระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าโดยผ่านทางกะเหรี่ยง PC นี้ต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนนะ
ครับก็คือท่านดรทิโมธีคือ ในอนาคตท่านมีเป้าหมายท่านเปรียบเสมือนเป็นHead of Foreign and Diplomatic Relation
ครับผม
ถ้าแปลเป็นไทยกันลักษณะเป็นด้านหัวหน้าฝ่ายต่างประเทศด้านการตั้งการทูตนะครับในการที่จะทำให้ความรู้สึกของคนทั่วโลกเป็นบวกกับพวกเราไม่ใช่มามองพอพูดถึงกะเหรี่ยง
ครับผมครับผม ครับผม
KNU พวกกับพวกต้องการความรุนแรงต้องการวอร์แต่จริงไม่ใช่เลย
ใช่ ครับผม ไม่ใช่ครับ
ผมอ่านปรัชญาของท่านผู้นำโบเมียก็ดีทำเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรเลยต้องการเป็นความเป็นเอกภาพในการเสรีภาพอยู่อย่างสันติไม่ว่ารัฐบาลฝ่ายไหนก็แล้วแต่ท่านมองอย่างนี้อย่างท่านลองอธิบายเพิ่มเติมที่ว่าอย่างเช่น
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยพอคนทั่วโลกมองอย่างนั้นเนี่ยท่านคิดยังไงครับ
ในอดีตเนี่ยการมองของกะเหรี่ยงก็คือว่าการ อพยพไม่มีแผ่นดินอยู่หลบหนีจากการโหดเหี้ยมทารุณของพม่าอะไรเงี้ยอันนี้คือในอดีตนะฮะแต่เวลานี้ไม่ใช่
ครับ ครับ ไม่มีแล้ว
ถ้าเราเดินก้าวไปข้างหน้าเนี่ย we have to have a positive mentality
positive mentality
แล้วก็เราต้อง positive บางทีอาจจะไม่สมบูรณ์ตามที่เราต้องการแต่ก็เราต้อง positive and แล้วก็ รู้จักให้อภัยกันและกัน
ครับ
นะฮะการที่เราสร้างสันติภาพเนี่ยโมเดลเราผูกมัด กับกันและกันเนี่ยการกระทำของกันและกันเนี่ยสันติภาพเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
แต่นั้นเราต้องรู้จักให้อภัยกันและกัน
ครับ The last I would like to talk in English the last before we end the program today.
Yes.
So Dr. Timothy, we would like to you express your sincerity to all the people around the world. What is a KNU? What is a KNLA PC? That we need peace, we need liberation.
Yes.
What is that? You take in English.
Yes, all Karen group, not only the KNU, KNLA Peace Council, KNU and DKBA, all Karen group, they want peace and development for the current state. And I want everybody to participate and join for the humanity, to support, to bring a common border and in Burma for the sake of humanity.
Your KNU against the drug, right? Against drug, against the
Yes, KNU, KNLA Peace Council, one of our stronger principles is that we will not allow any drug, we will not allow any criminal activity
anti all drug. Okay.
that affect our neighboring country or even in our own community. We will not allow such a thing like this.
Very good. That I read the government of the Union of Myanmar official acknowledgement. I appreciate on that, that you have a joy to get on peace
Yes.
and to stay together peacefully and trading. We appreciate on that.
Thank you.
Okay. ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการตามหาความจริงเนี่ยเราได้รับเกียรติอย่างสูงกับดร.ทิโมธีหลักแหลม ท่านเป็น Head of Foreign and Diplomatic Relation แล้วก็ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านประสงค์นุรักษ์ได้มาให้ข้อคิดเห็นมาให้ความรู้ความด้าน positive ไม่ใช่ไปมองพี่น้องชาวชนชาวกะเหรี่ยง KNU ใน negative นะครับเราเห็นแล้วว่ารัฐบาลพม่าให้การสนับสนุนอย่างดี ให้การยอมรับในการข้อตกลงในความอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพนะครับรายการตามหาความจริงจะเข้าไปถ่ายทำจะเข้าไปเจาะลึกตามหาความจริงในรัฐกะเหรี่ยงคงไม่นานนะครับจะไปหาไปสักหนึ่งอาทิตย์เพื่อจะให้ทราบความจริงข้อมูลที่เป็นมาเพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศไทย ในการที่จะเชิญชวนนักลงทุนคนไทยเนี่ยไปลงทุนในประเทศพม่าซึ่งรัฐบาลพม่าเขาต้องการอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันในการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ดีเราอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมท่านประสงค์ครับ
ถูกต้องครับ
ต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนว่ามาจากไหนในการที่จะพัฒนาให้เกิดความ เรียนรู้สามัคคีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อพยพชาวกะเหรี่ยงนะครับไม่ใช่150,000นะพี่สงผมว่านะฮะผมว่าหลายแสนนะครับเพราะที่กระจัดกระจายซึ่งเป็นภาระต่อรัฐบาลรายการตามหาความจริงต้องกราบขอบพระคุณ Dr.Timothy Laklem และท่านสวประสงค์นุรักษ์ท่านสวัสดีครับวันนี้
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และวัน
ท่านครับ
สวัสดีครับ
นี้รายการตามหาความจริงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ครับ